สินเชื่อ เอส เอ็ม อี โดยธนาคารกสิกรไทย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครับ สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับเขามาพร้อมกับความฝันครับเขาเป็นคนลูกทุ่งตัวจริงก็ว่าได้เชิญพบกับเขาได้เลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโทษคุณคุณแต่งตัวนี่คุณสุภาพมากขนาดใส่สูทยังนุ่งทับเลย
นานๆจะได้มาห้องแอร์อย่างนี้ครับก็ตื่นเต้นครับเคยร้องอยู่วสปลพบุรีครับผม
อ๋อ อ๋อ
คุณมาทำไมอ่ะ
เหมาตังครับ
<laughs>
เอาไม้นี่ครับไม้ทองคำเดี๋ยวผมไปขายบาทหลายตังค์อ่ะ
อ๋อ
ชนะได้ไหม
ครับ
ใครเขาบอกมึง
<laughs>
มีรายการไหนเขาแพ้ชนะเขาแจกไหม
คนใส่หูใส่หูข้างหลังเขาบอกถ้าชนะได้ไม้ทองคำครับคนใส่หูอ่ะมันเยอะเลยไอ้พวกนั้นแล้วมันก็ด่ากันเองอะไรก็ไม่รู้
คนใส่หูข้างหลัง เออ <laughs>
เห็นมันพูดกันด่าทำงานกันยังไงวะพวกมึงเฮ้ยอะไรวะเห็นมันพูดบ่นผมก็รำคาญมันจริงอะ
เออเออ
แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงคนใต้รักจริงครับ
คนใต้รักจริง
ไม่กิ้งกอกหรอกกิ้งหญิงหญิงคนไหนครับ
นี่อ่ะ
อ๋อหลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ครับผมนะ
อ๋อทรงผมนี่ไปตัดที่ไหนมาคะ
จำพระเอกในละครครับ
อ๋อไม่ไม่จะจะไปเผาร้าน
อ๋อนึกว่าจะไปตัดผมลืมไปผมส่งไม่เป็นผมไม่เคยเล่นตลก
อ๋อ น่ารักจังเลยขอบคุณ
<laughs> คนละล็อก
พี่ก็น่ารักไง
ค่ะ
ครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวเป็นโสดด้วย
<laughs> โอ้โห
<laughs> ระวังไอ้คนระวังไอ้คนขวามือครับผม
วันนี้จะร้องหลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ครับพี่
ครับพร้อมไหม
ผมเคยเห็นพี่ในทีวีไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
เออ
พี่
เออ
ปากห้อยมากเลยนะตัวจริงนะ
ครับ
ปากพี่เนี่ยเช็ดตูดได้เลยนะพี่
เออ
ครับผม
ผม
<laughs> มันจะเป็นผลต่อคะแนนครับ
ผมไม่ไรครับผมไปผมไปที่ไหนผมก็ตก
เออ
อ่ะสรุปว่าพร้อมจะร้องใช่ไหมครับ
ครับ
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ครับขอบอกครับเพลงนี้ขอมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นอนฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็เป็นพิเศษสุดสำหรับป้าเจียมป้าเจียมแล้วก็พ่อบำรุงครับที่นอนฟังอยู่ที่ป่าโมกอ่างทองครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ
มันมายุ่งอะไรกับพ่อนะ
<laughs> อ้าว
ถ้าเป็นคุณครูครับเคยเคยเล่นลิเกแล้วผมไปยืนดูข้างข้างข้างโรงโรงลิเกครับผม
อ๋อ ผมว่าร้องเพลงดีกว่า
ครับ
เอาหลวงปู่ทวดเหยียบใจนะ
ครับ
เอาขอดนตรีครับ
เสียงแห้งขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมเล่นตลอดเลยเล่นคุกกี้รันทุกวันเลยครับผมไม่ได้นอน คนตาย รักจริง ไม่ปลิ้นปลอกกลอกกลิ้น หญิงคนไหน รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้ คนตาย ใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน น้องลอง แต่งงาน ดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล หลวงปู่โต๊ะ เหยียบใจ ใจเฮ้ยไฟไฟดับไงวะ ผ่องแผ้วดนตรีดนตรีเหมือนแก้วปน มั่นใจ เถิดน้อง โอ้โหเอื้อนสุดยอดเลยคนนี้มึง ไม่มองมน เมื่อรักคน เฮ้ยเฮ้ยเจ้าของเพลงอย่าว่าว่ากันนะเฮ้ย มันร้องดีบ้า คนตายจิ๊กจิ๊ก รักจริง คุณสลาว่าไงครับ
อ๋อจบแล้วเหรอคะ
เมื่อกี้มันตกใจไหมมันดัง
ครับ <laughs> ผมอยากจะบอกว่า
ครับ
ขออีกสักเพลงครับ
อ่า
เพลงอะไรครับครู
แล้วแต่เลยครับ
วัดฤดูไทยอ่ะ
ครับ
สาวเรนู ฝนตกมาบอก
แม่สาวเรนูน้องอยู่ที่ใด ได้ยินบ้างไหม ทำไมไม่ กลับกาลง
โอ้
ขอสายันสายัน
ถึงชั่วถึงชั่วก็รักก็ได้
ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน
โอ้โห
ไม่ทำให้ฉัน คิดว่าเธอนั้นจะต่อยต่ำ
อ๋อ
สายันอยู่ใด
คุณโน้ต
ลูกทุ่ง
ผมอยากจะฟังเพลงนี้
เออ
ยังไงครับพี่
ทรมานพี่ทำไม
พี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ชุดนี้พี่เป็นคนอัดผมเอง พี่ขายสร้อยไปหลายบาททำได้ไหม
ผมอยากจะฟังทวนอดีตว่าหลวมตัว เอามึงไปสร้างเป็นนักร้องได้ยังไง เชิญแม่จันแรมผมอยากจะฟังดูสิยังมีเขี้ยวเล็บอยู่ไหม
เชิญแม่จันแรมเอามีดแหลมๆทะลวงอกพี่ ตายเสียก็ดีวันนี้พรุ่งนี้ข้าพี่ก็ได้ หมดทองหลายบาท ไม่สะใจหรือพี่โนต
ตาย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 โอ้ย
อ้าวแต่เพราะนะคะ
ครับเพลงเพลงนี้เป็นเพลงของอาจารย์
เพราะนะ
พิเศษแสงเพชร
พิเศษ พิเศษแสงเพชรเป็นไงครูสลาเรา
ครับอืม
อ๋อ
คือพี่ชูศรีมีปัญหาอย่างเดียว
อะไรฮะ
ที่ผมดู
เสียง
ไม่ไม่ใช่เฉพาะเวทีนี้นะฮะตั้งแต่ต้นตั้งแต่รู้จักเลย
ครับ
คือคนฟังไม่อนุญาตให้เป็นนักร้อง
ใช่
เขาให้เป็นตลกแค่นั้นเอง
เออ
เออใช่
ใช่เพราะว่า
เออ
อย่างอื่น
ภาพมันฝัง
อย่างอื่นไม่ไม่มีไม่มี
ก็เล่นอยู่พี่โน้ตอัดวีโอเป็นร้อยกว่าม้วนเราไปคาเฟ่
ครับผม ฮะ
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงไม่เคยจบเลยผมบอกเอ้าอยากฟังใช่ไหมแล้วเวลาทำเทปไหมซื้อ
เออ
นั่นแหละฮะเขาไม่ให้เป็น
ครับ
มีแค่
เอ๊ะไอ้หม่ำไอ้เท่งมันดังอะพี่ แต่เพลงแปลกเนาะ
<laughs>
งั้นเรามาตัดสินกันเลยดีไหมครับ
โอ้
ครับ
พร้อมกันเลยนะ
ฮะ
ครับผม หนึ่ง สอง สาม ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านสี่คู่อำเภอสูงเนิน กลับเลยใช่ไหมครับ
คะ
ครับผม
ก็จะหน้าด้านอยู่ก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อแล้ว
อะไรนะฮะ
ก่อนไปนะคะอยากฝากอะไรเด็กรุ่นใหม่ไหมคะ
ก็ขอฝากนะเด็กวัยรุ่นเด็กวัยเด็กเด็กสมัยนี้ครับจันลงเอาไปเพลงลูกทุ่งอย่าให้อย่าให้ตายจากโลกนี้ไปเพราะผมคนหนึ่งอะผมแอนตี้มากยังไงผมอยากไม่อยากให้ลูกทุ่งหายจากโลกนี้ไปผมว่าลูกทุ่งไม่มีวันตาย
แล้วสายันไปไหน
<laughs> เออ
ผมเป็นตัวปูพี่เอาผมไปทำไมอ่ะผมปูอยู่
<laughs> ปูผมก็เป็นตัวตบไง
โอเค
เคยเล่นด้วยกันเนี่ย
ก็เนี่ยผมก็อยากฝากฝากฝากลูกทุ่งเอาไว้ฝากฝากเด็กวัยรุ่นทุกทุกทุกคนนะฮะก็ลูกทุ่งผมว่ามันเพราะ ฉันไม่เคยรักใคร ไม่มีใครจะรักเธอ
เนี่ย
อะไรมันจะมีใคร
อ่า
ผมก็ชอบนะแต่ไม่รู้มันร้องอะไรผมก็งง แค่นี้ครับไม่มีอะไร
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โน้ตขอบคุณคุณฝนขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณค่ะที่มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มอบความสุขนะคะ โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยไม่ใช
เฮ้ยทางโน้นทางโน้นทางโน้น
่
เดินดีๆระวังลื่น
อ่า
เตือนก็ไม่ฟังซะด้วย
เออ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชูศรีมากนะครับที่มาร่วมแข่งขันกับเราแต่พี่ชูศรีก็กระซิบบอกกับเราว่าพี่เขาขอสละสิทธิ์ครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับน้องๆคนลูกทุ่งรุ่นใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวสุภัคชยารัตนใหม่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพลอย อายุ สิบห้า ปี
ทำไมมาประกวดนะลูก
ความใฝ่ฝันสูงสุดของหนูคือเป็นนักร้องค่ะ
อื
อืมฝันอยากเป็นนักร้องแล้ววันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้อง
ม
เพลงใครมีปืนเถื่อนค่ะ
ว้าว
นะ
อย่าเพิ่งให้ผ่าน <laughs> อย่าเพิ่งให้ผ่าน
ต้องฟังก่อนค่ะ
เอาฟังก่อน
อ่าพร้อมใช่ไหม
อืม
พร้อมค่ะ
อ่าขอดนตรีเลยครับ
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวงมารักและเล่น หลอก
อืม
เจ้าของปืนเถื่อน
เด็ดเดี่ยวดีค่ะโอ้ยรู้สึกว่าจะยิงจริงๆนะ
เออ
แล้วก็เสียงตอนขึ้นเนี่ย ได้เลย เป๊ะเลยนะคะ
ผมเคยผมเคยไปฟังคนร้องแล้วตอน ไอ้คำว่าปังเนี่ย
ค่ะ
คนไปร้องสวานเลย
ใช
จะยิ่งที่คนละปังโอ้กูไม่ตาย
อื มไม่ตาย
ยิงเลยมา
<laughs> เนี่ย
คนละปังเนี่ยนี่มันคือ
อื ม
คือเจตนาของเพลงมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคุณฝน
ใช่ค่ะถือว่า เก่งค่ะเก่ง ร้องได้เก่งร้องได้ดีชื่นชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาตัดสินกันเลยดีกว่า
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ผ่านค่ะ
นี
ขอบคุณค่ะ
่ โชคดีลูก
โชคดีค่ะ
ครับรักษามาตรฐานไว้นะลูก
ใครมีปืน
เก่งมากเก่งมาก
พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอก
ล่องเรือมาหารัก สักคน
เสียงดีร้องดีลีลา พอเหมาะ